สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกจะมายิงฮักกี้วักกี้กันมาเริ่มกันเลย โบรมองหน้าหาเรื่องเหรอ โอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย โอ้ยนี่คือฮักกี้วักกี้นะทุกคน ไปสำรวจที่นี่กันเถอะ ดูเหมือนว่านี่คือเครื่องทำของเล่นเข้าไปได้ปะเข้าไปไม่ได้เลยเกิน โอ้ยใจเย็นฮักกี้ไม่อยากเล่นกับมันตอนนี้นี่คือที่กินนิ้วหรืออะไรไม่รู้นะทุกคน ใส่อาวุธเข้าไปได้ปะไม่ได้ ส่วน แอบตรงนี้ได้ปะ บรแอบไม่ได้มันเตี้ยเกิน เตี้ยปะมาสำรวจที่นี่กันเถอะแล้วก็ มีเครื่องอะไรไม่รู้ที่ เครื่องนี่มันมีรอยอะไรนี่ นั่น อุ้ย เว้ยเว้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย โอเคมีปืนนี้ด้วยนี่ปืนนี้ดีกว่านี้เยอะ เดี๋ยวนะทุกคน โอเคกลับมาแล้วทุกคนนะ แป๊บหนึ่ง ใจ เย้ชนะด้านหนึ่งแล้ว เฮ้ยเอาช็อตกันได้ปะ
ประกันอุบัติเหตุไทยวิวัฒน์ PA Active Shield คุ้มครองครบไม่ต้องสำรองจ่าย เริ่มต้นเพียง
โอเคมาเราปลดล็อกแล้ว มาช็อตกันมาดูกันปืนนี้เป็นไง ยิงไม่โดนยิงไม่โดน ดูอะไรมองหน้าหาเรื่องของน้อง พาไปสว่างเลยปะพวกตัวจิ๋ว ยิงตรงนี้ด้วย โอเคน่าจะสั่งสอนพวกนี้นะว่าให้หยุดมาหาเราได้ละ ง่ายเกิน อย่ามายุ่งกับเราเลยเนาะไม่อยากโดนยิง คนนี้เขามองนะ มันไม่ creepy เลย มันหาเรื่องมากกว่า bro แล้วศพพวกนี้มันตาตลกจังเลย นี่ไงห้องหนึ่ง นี่ยังไม่ได้ test ปืนนี้เลยดิปะเนี่ย ยิงเข้าปากอยากกินกระสุนไหมฮักกี้ เดี๋ยวนะปากเขาหายไปไหนเนี่ย bro นี่มันอะไร